สวัสดีเช้าวันที่ 10 ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองครัวค่ะ เรานั่งรถไฟมาจากลูเซิร์นเมื่อเช้านะคะ เพื่อที่จะไปนั่งรถไฟชมวิวบนรถไฟสายโรแมนติก Glacier Express กันค่ะ เราจะนั่งชมวิว 360 องศา 8 ชั่วโมง จากเมืองครัวไปที่เมืองเซอร์แมทกันค่ะ และสำหรับใครที่คิดว่าเราใส่ชุดเดิมทุกวันเลยเหรอ คือใช่ค่ะ เสื้อตัวนอกเราใส่ตัวเดิมทุกวันเลยค่ะ เพราะมันเป็น Gore-Tex ซึ่งมีคุณสมบัติกันลม กันแดด กันฝน แล้วก็กันน้ำได้ดีค่ะ แต่เราอาบน้ำทุกวันนะ แล้วอย่างที่เห็นเราสองคน backpack กันมาค่ะ ต้องประหยัดที่นิดนึง
Glacier Express
แดดแจ๋เลยจ้า
ร้อนจัด นั่งถอยหลังด้วย สวย
ใครเลือก
พี่เลือกเอง แต่ในเว็บมันบอกว่าไม่การันตีว่าไปทางไหน คือไม่รู้ต้อง random เอา ก็คือ50-50ดวงซวย ถึงแล้วเซอร์แมท Panorama Train Glacier Express
ยัง backpack อยู่ในหลังนะ แล้วก็บอกว่า ไปดูแมทเทอร์ฮอร์นก่อนดีกว่า
เผื่อพรุ่งนี้ฝนตก
เผื่อพรุ่งนี้ฝนตกมองไม่เห็นก็เลยต้องแบบ backpack กันมาเว้ย ดูรถดิ <laughs> รถเขาน่ารักมากเลยเหมือนรถกอล์ฟเอามาต่อปะ เฮ้ยแต่คันนี้ใหญ่อยู่นะนี่
เออ ไฟฟ้าหมดแล้วเนี่ย
พี่เพิ่งบอกว่าเมืองนี้เขาไม่ให้เอารถยนต์เครื่องสันดาปเข้ามาวิ่งในเมืองอ่ะ จะโดนชนนี่ละ อันนี้คือแท็กซี่นะ น่ารักมาก เย้ เห็นแล้ววัตฮอน
ทางฝั่งนี้ เดี๋ยวพี่จะไปถ่ายตรงสะพานแล้วค่อยเดินมา
อุ้ย Finally
เพราะ ทางเข้า
โอเค ไปหาอะไรกินกัน อุ้ยมีน้ำมะพร้าวกะทิด้วยอะน้ำกะทิ
นู่นไง Toblerone Toblerone บนเลิศละ
โทบอลอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ทุกคนมันใหญ่เกินไป
เอาใส่ไปดูสิ เฮ้ยอยากได้สีดำ
นี่
โอ้สีดำสีดำเมืองไทยไม่มี
เนื่องจากกำลังทรัพย์ของเราสองคนไม่ถึงที่จะนอนเซอร์แมทนะคะ เราก็เลยออกไปนอนข้างนอกค่ะ เดินทางด้วยรถไฟ1สถานีเท่านั้น
บ๊ายบาย ทำเองนะ
ทำเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
เงียบปิ้ง เงียบสงัด มีแค่เรา
อุ้ยข้างบนเขาฝนเอ้ยหิมะตก
โอ้ยสภาพพรุ่งนี้ กู
มาเตอร์ฮอ แตงแตงแตง ตีทีหนึ่งก็คือได้ยินทั่วหมู่บ้านเลยนะ
แล้วก็มีเสียงตามสาย
ไหน
แล้วก็มีเสียงตามสายด้วย
ไม่ใช่นั่นมันพระบ้านเรา ไอ้หมู่บ้านก็คือแบบเล็กๆจุ่มจิ๋มจุ่มจิ๋ม กระเป๋าหนักมากทุกคน ฉันปวดหลังไปหมด ต้องปั่นแบบยกล้อมาด้วย ดู ไปใหญ่จริงๆนะ ฉันไม่โกหก อย่าบอกนอนตึกหรอ โอ้ยมีความคาดหวังจะได้นอนบ้าน โอเคถึงที่พักแล้วจ้ะ โอเคเข้าห้องได้สักที ห้องมันใหม่เกินไปอ่ะฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคจบวันที่ยาวนานกับการนั่งรถไฟ ที่ยาวนานบ๊ายบาย
ไปไหนกันวันนี้
ไปดูบัตเตอร์ฮอร์น
ที่หิมะตก
หิมะตก
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ไม่น่าจะเห็น น่าจะได้บัตเวทเฉยๆ
ถึงแล้ว
นี่เขาเอียงมาทำไม พ่อคุณแม่จ๋าลงมาก็เจอหิมะเลยเราจะได้เจอไหมเนี่ยมัตเตอร์ฮอร์นมัน
มาเตอร์ฮอร์น
ทุกคนไม่เห็นอะไรเลยอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้ามากๆเลยนะ ตอนนี้8โมงกว่าๆเกือบ9โมงค่ะแต่ว่าเราไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่า หิมะแรงมากฟ้าปิดด้วย เราก็จะรอกันไปจนกว่าที่ภูเขาขี้อายเนี่ยจะเปิดหน้าให้เราเห็นนะ
อากาศก็คือ พายุหิมะ แต่ทำไม นั่งปั้นเป็ด คนอื่นเขาไปนั่งจิบชาอยู่ในนั้นแหละ เราคนจน
ก็ไม่อยากจิบชาข้างล่างมันไม่มีพายุหิมะนะ
อ่า
ข้างบนมันมี ที่อื่นมันเล่นปั้นเป็ดไม่ได้นะ
ครับ
มีคนอยากเล่นยืนอยู่ตรงนี้ อยากจัด
ถ่ายไว้ก่อนเผื่อลื่น
ไม่มีทางได้แดกฉันหรอกจ้า
เป็นไรอ่ะ
<laughs> เจ็บข้อมือ <laughs> เดี๋ยวเจ็บข้อมือ ดึง
ดะ ดะ
ลื่นสิครับ
เฮ้ย มีอะไรฝากถึงดะไหม
ได้ ขอเบอร์ข้าบอหน่อยนะ โอ๊ย
เจ็บไหมวะ
ไม่
มีศพคนตาย
แล้วก็โดนหรอก
ปั้นเป็ดดิ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง ไหนพีคขึ้นมาสิ
บอกแล้วอย่าใส่ส้นสูงขึ้นมา
ต้อง นอตเฟส
โอ้ยกอแท็กเท่านั้น
ซาโลมอน รอด คนไหน คนไหนส้นสูง
ไปดูดิ
สภาพ
ทุกคนเราออกมาคนเดียวเพราะว่าเฮปื้มเข้าไปข้างในร้านกาแฟแล้วก็ไม่อยากออกมาแล้วเพราะว่ามันหนาวมากพอเข้าไปมันอุ่นแล้วมันสบายไงแต่เราไม่ชอบข้างในมันเสียงดังอะแล้วก็คนเยอะอยากเลยออกมาข้างนอกดีกว่า มองทางแทบไม่เห็นเลยนะ เฮ้ย ดูดิลมแรงมาก ไม่ไหวนะ แต่ก็ไหวนิดนึง จริงๆอยากเดินไปไกลๆแต่ว่าแบบระยะการมองเห็นคือมันสั้นมากก็กลัวว่าจะหลงเอยจะพี่บึ้มออกมาแล้วหาไม่เจอเอยก็เลยแบบอยู่แถวๆนี้ดีกว่า มาดูเขาเล่นสกีกันดีกว่า ว้าเก่งจัง
อันนี้ไม่ลื่นนะครับ
ใครเขาจะไปลื่นบ่อยๆจะบ้าเหรอ
เก่งมาก ใกล้ถึงแล้ว ทำอะไร
กินบิงซู
เอาน้ำหวานไหม
ฮะ ดูเลยดิเลยเบียร์ เรียก paragliding
เวียนหัว เลย
How you feel? <laughs> ว่าแล้วอันนี้ต้องเวียนหัว
ตอนลงอ่ะ
ไม่เห็น
ตอนจบอ่ะ
เวียนนะ เออแต่ตอนจบเวียนหัวนิดนึง
เออ
เวียนหัวตลอดไป แต่ไม่เห็นสนุกเหมือนเล่นจริงเลยมันไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นอะ
มันไม่เห็นเลี้ยวได้เลย
เออใช่เขาบอกให้เลี้ยวดึงดึงแล้วเลี้ยวใช่ไหม
เออไม่เห็นเลี้ยวเลย
ไม่เห็นเลี้ยวเลยแล้วนี่เห็นหน้าคนขับไหม
เห็นวิหารไปดูอยู่
เออ ดิฉันก็หันไปดู
มัตเทอร์ฮอร์น ฉันรอเธอมา5 ชั่วโมงแล้วนะ นี่อยากไปเล่นใต้ร่มไหม ใต้บันไดอ่ะ
คนเดินมา
ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ค่อยมีคนหรอกอันนี้เขาแบบ เหมือนเป็นประตูเจ้าหน้าที่นั่นแหละ ปั้นเป็ดไปกี่ตัว
10,000ตัว
ขึ้นมา ถึงนี่9 โมงตอนนี้กี่โมง
ยังไม่9 โมงเลยตอนเนี้ยจะ4 โมงแล้ว
อยู่ข้างบนนี้เกิน7 ชั่วโมง แข็งแรง ลงแล้ว โอ้ยไงทานน้ำแข็ง
เออ อุ้ยเห็นหรือเปล่าไม่เห็นแล้ว
วันนี้ไม่เห็น
วันนี้ไม่เห็น จบแล้วทริปมาเตอร์ฮอร์น ได้เจอแบบ
วันทั้งวัน
วันทั้งวันได้เจอจุดหนึ่งรอประมาณ8 ชั่วโมง แต่โอเคได้เจอแล้วเรนนี่ก็ดีดีใจกับเรนนี่ด้วยนะ
นิชาได้เจอพายุหิมะไง
เออใช่ใช่ใช่ตอนเช้ามันมีพายุหิมะแล้วแบบ happy happy ใจ
พายุจริงเลยเนี่ย
ไอ้นี่น่ารักอะอีสเตอร์
เออลมแรงมาก
โอเคพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อแล้วดูนะจ๊ะ bye Good morning นะทุกคน เราออกทรงผมแบบบไดเวอร์วันเนี้ย ออกจาก เซอร์แมทแหละเดี๋ยวกำลังจะไปอินเทอร์ลาเคน โอ้ <laughs> แบกกระเป๋าขึ้นเนิน แป๊บหนึ่งนะ
ถ่ายเดินให้เขาดูอะ
จันจ้าไม่พอดูในกล้องมันก็ไม่สูงไงแต่เธอไม่ได้เป็นชั้นนี่
อ่ะเดินไป
เดี๋ยว ขอพรเซนต์นิโคลัสช่วยด้วย
นิคเฮาส์ โหกระเป๋าเราออกจะเบา หมายถึงของณิชานะ
เบากับพี่อะไรหรอ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
ถ้าบอกแล้วว่า ค่ะ ไม่ค่ะ เราพายเฉยๆได้ แต่นี้ถ้าจะพายขึ้นเนินไม่ได้
บายลุง อยู่ที่สปีด มาต่อเรือ ทางง่ายๆนั่งรถไฟมีไม่ไป
ชมวิว
มาทางยาก
ต้องชมวิวปะ
ทั้งวันมี2เที่ยว 10:28 กับเที่ยง28ไปอินเทอร์ลาเคน เอาเดี๋ยวจับให้ เดี๋ยวจะคว่ำลงไปก่อน
โอ้ย นี่คือปูสวยมากเลย มันบานเต็มกำลังเหรอ แล้วถ้าดิฉันถ่ายลงไปจะแบะลงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่จับไว้ให้อ่ะมา สายเหมือนสายจูงเด็กอ่ะ อย่าซนนะลูก คือนั่งตรงไหนก็ได้ วิวดีหมด
ไอ้นี่ดูสีน้ำสิ พอนิชาเห็นสีน้ำที่นี่ไม่ว่า
เฟเบอร์คาสเทล
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบคลองเล็กๆหรืออะไรจะงงมากคนที่ยุโรปที่ไปเที่ยวประเทศไทยว่าแบบ อยากเห็นคลองดำๆหมอ <laughs> ต้องการเห็นอะไรในกรุงเทพเหรอ
เขาอยากไปทะเล ชายหาดที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีทะเลไง
อะไร แล้วเขาไปกรุงเทพเพื่ออะไร
เอาไปดูวัดดูเวิร์ดดูอะไรอย่างงี้
เออ
คนไทยทำกับข้าวก็อร่อยเอาใจเก่ง ตามใจผัวทุกอย่างเพราะผัวเป็นฝรั่ง
เออถ้าเผื่อเป็นคนไทยอะ
ไม่มีอะทุกวันเนี้ยของเขิงอะไรจัดอยู่คนเดียวมาถึงเนี่ยอย่างเงี้ยนอนนอนนอน
<laughs> เนี่ยเห็นไหมเธอพวกชุดพนักงานโยนเชือกชอบหล่อ เนี่ยคนนั้นเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยอื้อหือ ของแซ่บ นี่ วิว100 ล้านมันต้องเป็นแบบนี้ปะวะ
ชาตื่นเต้นกับอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นกับพาราไกลดิ้งอยากเล่น
เออบอกให้เล่นก็ไม่ยอมเล่น10,000 กว่าบาทเอง
อุ๊ยอยากมานั่งตรงนี้สวีทกันนะนี่ หลังจากที่ลงเรือมาต่อรถเมล์ แล้วก็ใกล้จะถึงที่พักแล้ว ดูวิว หุย ชอบนอนบ้านพักแบบเนี้ยมันเป็น feel แบบ feel like home เหนื่อย
มาดิ
<sighs> เนี่ยเหรอ
เออ
จืน สวยแล้วพรุ่งนี้มีนาฬิกาปลุกแน่เลย Hotel Entry ต้องมี password เขาส่งมาให้ในเมลปะ
รักสุด
ไป อยู่ชั้นสอง ชั้นสองของที่นี่ก็คือชั้นสามพอชั้นหนึ่งก็คือชั้นศูนย์ ให้ท่องเอาไว้อันนี้คือชั้นของยุโรปนะจ๊ะ เฮ้ย น่ารักน่าใจ
ดูเยอะอีกนะ
อ้าวไม่โฟกัส เฮ้ย น่ารัก
วิวดูไง
เอาปีนหน้าต่างดูดิครับผม
ถูกเลยนะพี่นะ
น่ารักอ่ะ ชอบแบบนี้ โอ้โห
นี่แหละเขารอต่อคิวถ่ายรูปตรงนั้นกันแหละ
ไหนๆก็มาแล้ว
ก็ถ่ายตรงนี้ก็ได้ก็เหมือนกันนะ
ทุกคนจำที่นี่ได้กันไหมคะ
อ่า
สถานที่ถ่าย Cat Landing on You
ต้องถ่ายยังไงอ่ะ ได้กินข้าว มุมมหาชนตรงนี้
ไปซื้อข้าวกล่องมาจากคูปนะ เพราะว่าเราสองคนประหยัดเงิน
ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อัดโกโปรเลย ต้องเดินกลับไปขึ้นรถที่นู่น หลับอีกแล้ว รถยังไม่ไปเลย
อืม